จัดอันดับนักแสดงที่ชอบมากที่สุดในเรื่องนักเรียนดีเดือดคือแบบว่าเพิ่งดูจบไปไม่นานคือแบบว่าสนุกมากทุกคนทั้งภาคหนึ่งภาคสองเลยคือสนุกต้องดูตามมาคนแรก ก็คือคนนี้คือเป็นตัวร้ายแต่ว่า ตอนแรกคือมันจะเก่งแต่ว่า เฉยๆเลยอะคือไม่เก่งเลย ให้9ซูโฮ คนนี้คือแบบชอบมาก คือจะว่าคนนี้คือชอบที่สุดในใจคือในเรื่องคือแบบเป็นเพื่อนพระเอกที่แบบว่าเป็นเพื่อน ที่แบบว่าชวนจิ้นน่ะเออเป็นแบบมีความแบบมี moment ชวนจิ้นกับพระเอกคือแบบ ชอบคนนี้มากในใจ ที่หนึ่งค่ะ คนนี้เหรอ บองซอก แรกๆคือแบบมีความเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึง แล้วก็แรกๆคือเหมือนจะดีนะ พักหลังมาคือ อันนี้เลยนะทุกคน ก็ได้อยู่อะให้6แล้วกันกลางๆ ช่วยนะ อะไรอันนี้จะลืมชื่ออะจำไม่ได้แต่ว่า คือหล่อมากคนนี้คือหล่อมาก คือแอบมี moment แบบว่าชวนจิ้นกันกับพระเอกแต่ว่าคือนางเป็นตัวร้ายนะคนแต่ว่าแรกๆแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งอะคือเหมือนจะดี แต่ว่าก็คือร้าย คืองงสุด คือ จะดีจะร้ายคืองงมากแต่ว่าหล่อมาเลยนะ คนนี้คือหล่อเท่ ให้4แล้วกัน โอ๊ยชีอึนค่ะ อันนี้คือพระเอกของเรื่องเลยค่ะชีอึนชีใจยอนชีอึนนั่นเองนะคะทุกคน คนนี้คือเป็น คนฉลาด ใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้คือมีทักษะการต่อสู้กันนะทุกคนคนนี้นะ คือแรกๆคือเหมือนแบบว่าเหมือนจะเป็น introvert แต่ว่า ต่อสู้เก่งนะคะ มีความว่าต่อสู้เก่งก็คือใช้ปากกาเป็นอาวุธ แต่รู้สึกว่าเหมือนพระเอกจะไปแบบว่าไปไม่สุดอะ แต่ว่าก็ได้อยู่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะให้3ให้3